สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ ลายนี้นะคะเป็นลายดอกไม้นะคะ จะมี2ชั้นเนาะ ก็จากต้นแบบก็จะเป็นสีชมพูกับสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในสีชมพู เราจะใช้เป็นลายปิดนะคะ เริ่มจากจุดนี้นะคะขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราดูกลีบนี้ การลากลงตรงนี้นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สีประมาณนี้แล้วกันนะคะ ชมพูเข้มๆ โอเคค่ะ เอาใหม่นะคะ เราเริ่มจากตรงนี้ลากมาตรงนี้นะคะ ลากเสร็จเราขึ้นตรงนี้ต่อเข็มนะคะ นะ ไขว้ทับกันมาแบบนี้นะคะ ลงตรงนี้ก็ขึ้นตรงนี้นะ ไขว้ทับไป เราขึ้นตรงนี้นะ ไขว้ทับมา ทำแบบนี้ไปจนครบเลยค่ะ เริ่มสวยงามนะคะ ค่ะ ไขว้จนเสร็จ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวทำอีกหนึ่งภาพ เอาภาพนี้แล้วกันนะคะ เนี่ย เริ่มจุดหนึ่ง เนี่ย สอง จะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้นะคะ ลองปรับดูนะคะว่าถ้าเราสลับจะสวยไหม หรือใครอยากจะได้สีอื่นนะคะ ที่สลับกันไป ก็ลองดูค่ะแต่ละคลิปก็คงต้องใช้เวลานิดนึง ประมาณนี้นะคะ ทำให้ครบทุกลายเลยนะคะ ทำให้ครบทุกดอกนะคะ โอเค ถ้าเราทำแค่นี้ค่ะก็จะได้ลายที่สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเราทำสองชั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สีขาว ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเส้นนี้ก่อนนะคะ สีขาวเราจะทำจากเส้นนี้นะคะ มาอย่างเส้นนี้ เดี๋ยวขอสาธิตนี่ขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ กับเส้นนี้นะคะ โอเค <coughs> ต้องขออภัยนะคะ มีไอนิดนึงนะคะ ก็เริ่มเหมือนกันค่ะ เป็นลายมุมนะคะ ขึ้นจากจุดนี้นะคะ ลากมา ตรงนี้นะคะ โอเคไหมคะ แล้วขึ้นตรงนี้ ลากไปจุดที่2จุดที่3จุดที่4 5 6นะคะ และ10เห็นชัดไหมคะ สีเหลือง แก้เป็นสีอะไรดี เดี๋ยวลองดูนะคะ เผื่อว่า โอเค ไม่ได้เลยทีเดียว มองเห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เราเริ่มเลยนะคะ ลากหนึ่ง เฉียงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จุดนี้มาหาจุดไหน จุดนี้นะคะ 1 แล้วก็2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 มา ทีนี้เพื่อความสวยงามค่ะ เราอาจจะเก็บตรงนี้ได้นะคะ เก็บเพิ่มเติมนะ เก็บขอบเพิ่มเติมนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกภาพนะคะ ครบทุกภาพ ครบทุกช่องเนาะ ก็จะทำให้ ได้เกิดความสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอเค โอเคค่ะ มีช่องไหนหายบ้างเอ่ย โอเค นะคะทำให้ครบทุกช่อง ไม่ครบหรอคะ โอเคค่ะ แต่เวลาเราปักเราก็ ปักให้ครบนะคะ โอเค ให้ครบ ตะกี้คุณครูอาจจะ <coughs> เลือกเส้นไม่ครบนะคะมันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ เราเก็บรายละเอียดได้เลยนะคะ เราดูได้นะคะว่าเราอยากให้ภาพของเรานะคะ ละเอียดนะ เราก็สามารถเก็บเส้นขอบแบบนี้นะ ได้หมดเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ เพื่อความสวยงามสงสัยยังไงก็ติดต่อทางเพจได้โดยตรงนะคะ ขอบคุณค่ะ